วันนี้พาเพื่อนๆมาไหว้พระที่ วัดระฆังโฆสิตารามนะคะ เราไหว้พระในพระอุโบสถก่อนค่ะ เดินจากประตูด้านริมน้ำนะคะ อันนี้เป็นพระประธานในพระอุโบสถค่ะ หลวงพ่อยิ้มรับฟ้านะคะ วันนี้เรามาเช้าหน่อยได้ สวดมนต์ทำวัดเช้าค่ะ หลังจากสวดมนต์ทำวัดเช้าเสร็จนะคะ เรามากราบหลวงปู่โตค่ะ ที่วิหารนะคะ เดินมาทางด้านนอกค่ะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันที่ 22 มิถุนายน 2568 ค่ะ เป็นวันครบรอบวันมรณภาพของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะ ทางวัดก็มีการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานนะคะ ในวันที่ 22 มิถุนายนค่ะ อันนี้ก็เป็น ลาน เรามากราบ หลวงปู่โตองค์ใหญ่ริมน้ำกันนะคะ น้อมจิตระลึกถึง เมตตาของ หลวงปู่โตพรหมรังสีนะคะ แล้วก็คำสอนของหลวงปู่โตค่ะ